กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ชื่อทักษิณล่มซักฟอก ดีลลับตีกลับพรรคส้ม ขอบคุณข่าวจาก บางกอกบิสนิว .com ครับ นับถอยหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 มีนาคม หากพรรคประชาชนไม่แก้ไขญัตติขออภิปรายทั่วไป นายกแพทองธารชินวัตรเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจที่มีข้อบกพร่อง เพราะระบุชื่อทักษิณชินวัตรไว้ในเนื้อหาญัตติเท่ากับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่กำหนดเป็นเบื้องต้น คือวันที่ 24 มีนาคมจะไม่เกิดขึ้น อาจทำให้มีเรื่องใหม่บันทึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยว่า ครั้งหนึ่งการยื่นซักฟอกรัฐบาลมีอันต้องแท้งไป ทว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจไม่ได้จบลงแบบนั้น ระหว่างสัปดาห์นี้ยาวไปจนกว่าจะปิดสมัยประชุมสภาวันที่ 9 เมษายน ยังมีเวลาที่สองฝ่ายจะได้ต่อรอง เนื่องจากการกำหนดปฏิทินซักฟอก 24 มีนาคมนั้น คือวันอย่างไม่เป็นทางการที่เป็นเพียงการพูดคุยในชั้นของคณะกรรมการประสานงานหรือวิป โดยฝ่ายคณะรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบรับศึกซักฟอกของสภาอย่างเป็นทางการตามประเพณีการเมืองที่ปฏิบัติมา ปรากฏการณ์ที่ฝ่ายค้านนำโดยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาและหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้ยื่นญัตติซักฟอกและเครือข่ายโต้แย้งและหักล้างความเห็นของวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาในฐานะผู้มีอำนาจบรรจุวาระซักฟอกที่ขอให้แก้ไขญัตติโดยตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกจากเนื้อหาญัตติฝ่ายค้านเขียนบรรยายคำเสนอญัตติซักฟอกนายกไว้ว่าสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมืองประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดโดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจพลพรรคส้มยืนยันว่าเป็นสิทธิทำได้ตามรัฐธรรมนูญกำหนดและถูกต้องตามข้อกฎหมายจึงไม่ยอมตัดคำบกพร่องและมองว่าหากประธานสภาไม่บรรจุวาระเท่ากับเป็นการขัดขวางการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ที่สามารถเอาผิดขั้นสุดถึงขั้นพ้นจากตำแหน่งได้ขณะเดียวกันฝ่ายกฎหมายของสภามีคำชี้แจงหักล้างทั้งในแง่ของอำนาจประธานสภาที่มีบทบาทให้แก้ไขญัตติที่มีความบกพร่องแม้ว่าข้อบังคับการประชุมสภาจะไม่นิยามชัดเจนว่าข้อบกพร่องนั้นคืออะไรบ้างโดยปกติที่เป็นขั้นตอนปฏิบัติของสภาจะหมายถึงจำนวนผู้สนับสนุนญัตติที่ครบถ้วนตามข้อบังคับการลงลายมือชื่อตรงกับสมาชิกให้ไว้ส่วนประเด็นอื่นๆที่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของประธานสภาในที่นี้ดุลยพินิจของประธานสภาตั้งต้นจากการต้องทำหน้าที่ควบคุมการประชุมให้เป็นไปโดยเรียบร้อยตามกรอบข้อบังคับที่กำหนดไว้ซึ่งตามบทที่กำหนดไว้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจข้อ 178 วรรคท้ายระบุใจความสำคัญไว้ว่าการอภิปรายที่อาจเป็นเหตุให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่นายกหรือรัฐมนตรีหรือสมาชิกได้รับความเสียหายหรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมสมาชิกผู้นั้นต้องรับผิดชอบผลแห่งการกระทำโดยข้อนี้สสอาจนำไปอ้างเพื่อเข้าสู่เหตุการณ์ประท้วงการอภิปรายจนวุ่นวายซึ่งที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์ในสภาที่สสฝ่ายค้านพาดพิงชื่อทักษิณชินวัตรทำให้สสพรรคเพื่อไทยต้องลุกตอบโต้ทันทีและประท้วงทำให้การประชุมต้องปั่นป่วนไม่เรียบร้อยมาแล้วดังนั้นเพื่อให้การประชุมเรียบร้อยวันนอจึงต้องตัดประเด็นที่เป็นปัญหานี้ออกมุมหนึ่งเพื่อไม่ให้ฝ่ายค้านอ้างความชอบธรรมที่จะพาดพิงคนที่ไม่ใช่นายกและรัฐมนตรีได้ส่วนที่ระบุว่าหากไม่ตัดคำที่บกพร่องจะไม่บรรจุวาระให้ทีมกฎหมายประธานสภามองว่าอยู่ในอำนาจเช่นกันพร้อมยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญในหลายกรณีที่ว่าด้วยการบรรจุญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นอำนาจของประธานที่จะพิจารณาดังนั้นเกมระหว่างฝ่ายค้านกับประธานสภาจึงเป็นการยื้อและยันกันในทางกฎหมายที่ให้อำนาจไว้และผู้นำฝ่ายค้านได้ทราบถึงเหตุผลหลังจากที่ปิดห้องคุยกับประธานสภาเมื่อ 6 มีนาคมซึ่งเป็นวันครบกำหนดของการตรวจสอบความถูกต้องของญัตติไม่ไว้วางใจถึง2รอบ ณัฐพงษ์ได้โพสต์เมื่อ 9 มีนาคมยืนยันในการพูดคุยกับวันนอที่แจ้งข้อบกพร่องของญัตติให้กลับไปแก้ไขเท่ากับว่าได้เข้าใจและยอมรับซึ่งอำนาจของประธานสภาในการพิจารณาญัตตินี้ที่มีข้อบกพร่อง อย่างไรก็ดีในการพูดคุยไม่ได้ระบุอย่างชัดว่าหากตัดชื่อทักษิณชินวัตรออกไปจะไม่สามารถพูดถึงได้ดังนั้นการจะเอ่ยชื่อผู้เป็นบิดาของนายกที่ชักใยเรื่องสำคัญของบ้านเมืองในเวทีอภิปรายจึงยังทำได้แต่คนที่อภิปรายต้องรับผิดชอบการอภิปรายของตัวเองทว่าในความพยายามตีรวนญัตติซักฟอกที่ทำให้สังคมกังขาว่างานนี้อาจมีมวยล้มต้มคนดูว่ากันว่ามีเบื้องหลังที่พรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลกำลังเล่นเกมต่อรองทั้งในแง่ของระยะเวลาอภิปรายที่พรรคประชาชนต้องการให้ได้เวลามากที่สุดขณะที่รัฐบาลบีบให้เหลือแค่วันเดียว และการลดทอนเนื้อหาที่อาจพาดพิงไปถึงทุนใหญ่และบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยตามคำบรรยายในญัตติซักฟอกที่ฝ่ายค้านเสนออาจเป็นเพราะมีข้อหวั่นใจลึกๆว่าหากปล่อยให้สสพรรคส้มอภิปรายพาดพิงอาจไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลและเพื่อไทยแต่หากฝ่ายค้านยืนกรานในมุมความคิดของตัวเองไม่แก้ญัตติอาจเกิดกระแสตีกลับและเกิดคำถามทันทีว่าระหว่างเป้าหมายตรวจสอบกับดีลลับอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริง รายงานล่าสุดฝ่ายค้านตัดชื่อทักษิณพ้นญัตติซักฟอกใส่พ่อนายกแทนฝ่ายค้านตัดชื่อทักษิณพ้นญัตติซักฟอกใส่พ่อนายกแทนณัฐพงษ์หวังประธานจะไม่ใช้อำนาจในการขัดขวางการอภิปรายผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงความชัดเจนเกี่ยวกับการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านหลังนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรมีหนังสือถึงนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรขอให้ตัดชื่อนายทักษิณชินวัตรออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ล่าสุดนายวันมูฮัมหมัดนอได้เชิญนายณัฐพงษ์หารือในประเด็นดังกล่าวโดยมีรายงานว่าฝ่ายค้านจะตัดชื่อนายทักษิณออกและระบุคำว่าพ่อพร้อมขอเวลาอภิปราย2วันอย่างไรก็ดีเวลาประมาณ 15 นาฬิกาวันที่ 13 มีนาคมจะมีการประชุมวิป3ฝ่ายซึ่งจะมีตัวแทนสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลและตัวแทนของคณะรัฐมนตรีเพื่อหาข้อสรุปโดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรยอมรับกระแสข่าวฝ่ายค้านยอมตัดชื่อนายทักษิณออกแต่จะขอเวลาการอภิปราย2วันนั้นเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาและมีความเป็นไปได้ซึ่งทุกอย่างน่าจะจบภายในวันนี้ ขณะเดียวกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหารือต่อที่ประชุมต่อกรณีดังกล่าวว่าตามหนังสือที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แจ้งมาที่ตนเรื่องข้อบกพร่องญัตติซึ่งได้ลงนามโดยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพื่อป้องกันไม่ให้มีข้อครหาเงื่อนไขต่างๆหลังการหารือนอกรอบในเวลา 13 นาฬิกาวันนี้จึงขอคำยืนยันจากประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมรับผิดรับชอบต่อหนังสือดังกล่าวหรือไม่และหากฝ่ายค้านยอมปรับแก้ถ้อยคำที่ประธานสภาเสนอแก้ไขและในวันอภิปรายฝ่ายค้านจะมีสิทธิ์เต็มที่ตามรอบไม่ถูกเบรกหรือระงับโดยประธานหรือไม่และตามข้อบังคับการประชุมสสสามารถอภิปรายถึงบุคคลภายนอกได้โดยผู้อภิปรายจะเป็นผู้รับผิดชอบเองกรณีเกิดความเสียหายซึ่งฝ่ายค้านยอมปรับถ้อยคำแล้วฝ่ายค้านจะสามารถพาดพิงบุคคลภายนอกได้โดยที่ประธานจะไม่ใช้อำนาจในการขัดขวางการอภิปรายขณะที่ประธานสภากล่าวว่าหากฝ่ายค้านยืนยันอภิปรายตามกรอบรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมก็สามารถอภิปรายได้เต็มที่ยกเว้นผิดข้อบังคับก็อาจจะมีผู้โต้แย้งประธานผู้ควบคุมการประชุมดังนั้นประธานก็ต้องวินิจฉัยตรงไปตรงมาส่วนการอภิปรายถึงบุคคลภายนอกซึ่งผู้อภิปรายจะรับผิดชอบเองนั้นไม่ใช่ผู้อภิปรายจะรับผิดชอบเพียงคนเดียวแต่ประธานผู้ควบคุมการประชุมก็ต้องรับผิดชอบด้วยไม่เฉพาะนายทักษิณเท่านั้นแต่รวมถึงคนอื่นๆที่เป็นบุคคลภายนอก ยอมรับว่าฝ่ายค้านอาจจะไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยของตนแต่เพื่อความร่วมมือซึ่งไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่ผู้ชนะก็คือประชาชนทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข้อมูลจาก bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ